สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Amora Beth นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2563 นะจ๊ะ อาจารย์ต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคลิปของเดือนมีนาคม ซึ่งอาจารย์ลงคลิปถึงแค่เดือนของแค่ ราศีพฤษภนะคะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยที่ไม่สามารถจะลงคลิปให้ได้ อาจารย์ติดภารกิจแบบ หนักมากเลยนะคะ เกี่ยวกับลูกแล้วก็ เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ มันติดขัดไปหมดเลย เดือนนี้ก็อาจารย์ก็จะลงให้คลิปจะลงคลิปให้ครบทุกๆราศีนะคะ คงไม่ว่ากันนะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะ ขอขอบคุณทุกแชทนะคะ ขอขอบคุณทุก คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้อาจารย์นะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกยอด Subscribe ยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ได้ทำคลิป ดูดวงความรักรายสัปดาห์นะจ๊ะของแต่ละราศีนะคะ จะเริ่มสัปดาห์หน้านี้นะคะ ของในช่องทางของ TikTok แล้วด้วยจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะจ๊ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ ID ไลน์อาจารย์ แล้วก็ไปที่เพจดูดวงความรักของอาจารย์ได้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาอาจารย์ เกิดราศีอะไรลัคนาอะไรนะคะ ก็ท่านสามารถเช็คได้นะคะตามเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ว่าท่านเกิดลัคนาราศีอะไร แต่ถ้าท่านไม่ทราบท่านก็ยึดหลักตามวันเกิดที่อาจารย์เขียนไว้ให้ตาม คำอธิบายข้างล่างนี้ให้ก็แล้วกันนะคะ ตามวันที่นั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู คลิปความรักของแต่ละราศีกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปนี้ก็ถึงคิวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักของชาวกรกฎ นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเดือนของ เดือนเมษายน 2563 นี้นะจ๊ะ ชาวกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าชาวกรกฎ นะ ความรักจะรุ่งหรือว่าจะร่วงหรือว่ามีแนวทางอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห Six of Pentacles Ace of Pen อู้ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจดูดวง ส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ ท่านสามารถจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ จะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ อาจารย์ถึงจะรับดูให้นะคะ เพราะว่าคิวค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะคะ อาจารย์จะได้จัดคิวให้ทุกท่าน อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มเลยนะ โอเคค่ะ ไพ่ของชาวกรกฎออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นความรักที่ จะต้องมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันซะมากกว่านะคะ เป็นการสนับสนุนไปในทิศทางที่ดี หรือว่าลักษณะของความเป็นเพื่อน มีความรู้สึกที่เหมือนเพื่อนมากกว่าคนรักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของมือที่3นะจ๊ะ คนรักแอบไปมีใคร หรือว่าแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ ที่ผ่านมาคุณจะมีการเกิดการถกเถียงหรือว่าทะเลาะกันซะมากกว่านะคะ แต่คุณก็พยายามให้โอกาสกับคนรักของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนโสด ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองต้องระวังให้ดีๆนะคะ ถ้าใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ แน่นอนตัวเขาเองไม่ได้โสดจริงนะ คนที่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ เขายังไม่โสดนะ หรือว่าเขามีอะไรปิดบังคุณ โดยที่คุณยังไม่รู้ในช่วงนี้ คุณยังไม่ได้รู้จักเขาที่แท้จริงนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาก็พยายามสืบนิดหน่อยนะ ว่าคนคนนั้นโสดจริงหรือเปล่า โสดสนิทไหม ยังเขาเลิกกับแฟนหรือยัง อะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวชาวกรกฎเองในช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องของคำพูด หรือว่าเรื่องของ อารมณ์ของคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการทะเลาะกันแบบอย่างหนักเลย แล้วทีนี้คนรักของคุณนะคะ เขาไม่ค่อยสนใจอะค่ะ มันเหมือนเรื่องจุกจิก วุ่นวายใจซะมากกว่า อาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่ไปจุกจิกจู้จี้จุกจิกเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะคุยกับคุณ หรือว่ารู้สึก ไม่อยากจะตอบคำถามคุณด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ในใจลึกๆของคุณอะ คุณพยายามให้อภัยกับคนที่คุณรักอยู่เสมอมานะ คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแก้ตัวนะ หรือว่าปรับปรุงตัวเองด้วยนะคะ คนโสดมีคนเข้ามามากมาย แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าโสดจริงไหม คนที่เข้ามาโสดจริงหรือเปล่านะคะ บางคนก็อาจจะเจอคู่ในสถานที่บันเทิง หรือว่าในสถานที่ ที่มีคนหมู่มากนะอาจจะเป็นเรื่องการชุมนุมหรือว่างานสังสรรค์อะไรต่างๆนานาหรือว่าอาจจะรู้จักจากเพื่อน เพื่อนเป็นแม่สื่อให้นะเพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่โสดนะ ก็ดูกันก่อนนะคะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ลักษณะคนที่เข้ามานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เหลือเกินนะเป็นคนที่ออกจะดูเจ้าชู้ด้วยซ้ำไปนะเป็นคนที่ เขาอาจจะคุยกับใครหลายๆคนอยู่ณช่วงจังหวะเวลานี้แต่ก็ยังไม่ใช่คู่ของคุณที่แท้จริงนะก็ถ้าใครอยากจะครองโสดก็โสดไปก่อนดีกว่านะอาจารย์แนะนำให้นะคะตัวคุณเองนะคะพยายามแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะการเงินการงานหรือว่าตัวของคนรักเองบุตรบริวารทั้งหลายนะตัวคุณพยายามที่จะแก้ไขให้มัน balance กันนะแต่ตอนนี้มันยังแก้ไขไม่ได้มันก็ยังคงลักษณะเหมือนเดิมนะ คนรักของคุณนะคะ เขา ค่อนข้างจะหยิ่งกับคุณมากในช่วงจังหวะเวลานี้เขาค่อนข้างจะมีอีโก้สูงเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะแต่ตัวคุณนะพยายามที่จะพูดคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เขาก็ไม่คุยกับคุณแน่นอน คุณจะแชทจะถามอะไรก็ช่างเขาก็ยังไม่ตอบกลับคำนั้นกลับมาถึงคุณนะคะสำหรับชาวกรกฎเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำนะคะว่าชาวกรกฎในช่วงของเดือนนี้ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะแต่อาจารย์เห็นว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของบุคคลที่3หรือมือที่3เข้ามาชัดเจนมากเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎ นะมันมี ถ้าใครเข้ามาเราก็ต้องระวังที่ดีอาจจะตกไปเป็นมือที่3เขาด้วยซ้ำไปนะคะหรือคนรักแอบนอกใจเรานะมันมีการทำอะไรลับหลังเราโดยที่เขาไม่ได้บอกเราอย่างชัดเจน แน่นอนมันจะทำให้เกิดการมีปัญหาถึงแม้คุณจะเค้นถามเขาอย่างไรก็ช่าง เขาไม่ยอมตอบนะจ๊ะ นะ ตัวคุณก็ต้องพยายามให้อภัยเขาหรือว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆไว้ดีกว่านะเพราะมันอาจจะเกิดอาการที่แบบทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขั้นเลิกกันเลยถ้าคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ก็ยังเลิกไม่สนิทนะยังไงเขาก็กลับมาเขายังไงเขาก็ต้องกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอยู่ มันยังไม่จบมันยังไม่ถึงเวลาที่จะจบกันนะคะอาจจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าทัก คุณอยู่ตลอดยังห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่นะคะตัดขาดกันไม่ได้เลยนะถึงแม้เขาจะไปมีคนอื่นก็ช่างยังไงเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกลากันไปเนาะ มันก็ยังวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องทำยังไงนะคะทำความเข้าใจนะคะกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำความรู้สึกให้มันเป็นอิสระให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะ คุณปล่อยตัวเองออกมาจากจุดนั้นดีกว่านะคะสำหรับชาวกรกฎปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ รักในสิ่งที่เราเป็นนะคะอย่าเพิ่งหวังในสิ่งที่คุณ ยังมองไม่เห็นหรือว่าอย่าฟันธงอะไร ก็แล้วแต่ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจอย่าเพิ่งฟันธงมันเพราะว่ามันอาจจะมีผลในภายใน ภาคหน้าด้วยซ้ำไปนะคะ สิ่งที่คุณกระทำในวันนี้จะมีผลต่อคุณในวันข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวกรกฎ คุณก็ มันเป็นผลกระทบ ต่อภายภาคหน้าและสิ่งที่คุณยอมรับไม่ได้นะคะคุณจะยอมรับมันได้ในช่วงของเดือนนี้ยอมรับในความเป็นจริงนะยอมรับในความล้มเหลวยอมรับในการจากลายอมรับในสิ่งที่คนรักเราเป็นยอมรับในสิ่งที่คนรักเราปฏิบัติต่อเรานะ ครั้งแรกอ่ะคุณอาจจะเจอใครมาแล้วสัก หรือว่ากำลังพูดคุยนะเจอเขามาสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่า สิ่งนั้นอ่ะคุณจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้กับความรู้สึกที่เขามีให้คุณและคุณมีให้เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะอย่าเอาใจเราไปใส่ในใจเขามากมายนะคะคิดถึงตัวเองให้เยอะๆเพราะฉะนั้นการที่เราทุ่มกับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ผลดีสำหรับเราเลยหรือว่าอย่าคาดหวังในตัวเขาให้มากนะคะเราต้องมั่นใจในตัวเองและยืนหยัดด้วยตัวเองด้วยนะคะสำหรับชาวกรกฎ คนรักของเราอ่ะค่อนข้างจะดุและเอาแต่ใจตัวเองมากเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับนะคะเราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะเขาอาจจะเป็นนิสัยของเขาก็ได้ที่เขาค่อนข้างจะดุหรือว่าออกคำสั่งกับคุณมากหรือว่าอารมณ์ค่อนข้างจะร้อนนะคะแต่จริงๆแล้วคนรักอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะยอมรับเขาได้หรือไม่ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ก็มันก็จะถึงเวลาที่คุณจะต้องไป ด้วยเช่นเดียวกันนะคะระวังเรื่องของการหลอกลวงให้มากที่สุดนะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะมันจะมีการทำอะไรลับหลังเราโดยที่เราไม่รู้ นะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกคิดหมักหรือว่าคิดมาก จนคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะมันจะมีผลกระทบต่ออารมณ์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะอย่าหวังอย่าฟังคำที่เขา พูดออกมานะคะ ในสิ่งที่จับต้องไม่ได้นี้ต้องระวังให้ที่สุดในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเขาอาจจะพูดให้ความหวังกับคุณมากแต่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากนะคะอย่าหวังอะไรให้มากมายเลยอย่าหวังว่าเขาจะเลิกกับคนนั้นแล้วมาคบกับเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันจะกลายเป็นรักสามเศร้า ทันทีเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎที่คุณเจอคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้หรือว่าคนรักของคุณนะคะแต่ถ้าคุณรักกันดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์เห็นว่าคุณจะมีความเข้าใจหรือว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งให้อภัยเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่การให้อภัยครั้งนี้คุณก็รักตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวกรกฎโอเคค่ะคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะจงถึงท่านใดนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้นะคะอย่าเก็บไปคิดมากนะคะจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ตามลิงก์นี้เลยนะคะทักมาได้นะคะ โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะตอนนี้อาจารย์เล่น TikTok แล้วนะจ๊ะก็ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปประจำสัปดาห์ของแต่ละราศีนะคะสั้นๆอาจารย์จะลงคลิป ทุกวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันทาง TikTok ได้เลยนะคะเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันได้เลยโอ้ยจะมีแฟนใหม่ไหม นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบยาวๆแบบซึ้งๆทั้งเดือนนะคะก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะช่อง Amora Beth นะคะแล้วถ้าใครทุกข์ใจหนักโอ้ยจะทำยังไงอยากปรึกษาส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะก็ติดต่อกันได้ที่ LINE เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืม follow กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ